สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมนนท์นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม R.E.P.O กับ เอ็ม เพื่อนผมแล้วก็ บี พี่เทน แล้วก็แขกรับเชิญคนใหม่คือท่านขวักซันเองครับปรบมือ แต่ตอนนี้เขาเดินไปแล้วเขาเดินไปหาของเรียบร้อย หลายเวลานี้แหละ เด็กมันจะมาดูกับกูไหมเนี่ย
ดูเด็กกันตอนดึกแล้วสมัยนี้
ไงตัดผมมาใหม่ ตอนแรกผมยาว นี่ผมสั้นละ I love
อะไรหรอ
ทำอะไรลงไปอ่ะ ช่อง YouTube ตอนนี้จะลงเกมชิฟู
แมประบาดครับ
จริง แมปปลูกผักแมประบาดจริง และยิ่งเมื่อวานเนี่ยนะ เมื่อวานพี่ไปเป็นเกษตรกรมาด้วยคนเล่นสิบเจ็ดล้าน เฮ้ย เอ็มกูตาย
ขอเชิญนายนครินทร์
เช็คตัดไอ้เหี้ย เจอของดี
ตกใจ
ลองเป็นแมปต่อสู้ดูครับ
ว่าไอ้นอนมันเจอของดีให้กูอยู่คนเดียวอีกแล้ว
เออ
ใจมึงทำด้วยอะไรน้องมันต้องเป็นคนไงวะเหี้ยทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย
ทิ้งเฮียก็ตกใจ เฮ้ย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 ทิ้งอะไรมึง กูไม่ได้ทิ้งไอ้เหี้ยกูออกไปโง่ๆแล้วก็ตาย เฮ้ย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 
ไปกันต่อ
สวัสดีครับ
ไปกันต่อไอ้เหี้ยตัวภาระชิบหายไปทำไมเดินไม่ระวังเนี่ยเดี๋ยวกูไปตัดคนแรกแม่งเลยอ่ะเข้าใจไหมคนหามันเหนื่อย
ขอโทษได้ไหมล่ะ กูผิดไปแล้วอ่ะ กูขอโทษได้ไหมกูผิดไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมสมศรีทำกับพี่อย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง อ่าโดนหลอกอ่ะโดนหลอกอ่ะ
อ่า ปิดเกมหนีอ่ะกูไปละ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยไปวิ่งให้ผีไล่ว่ะ
มันเป็นในหัวโตนะเว้ยมึงโดนน่ะกูตายมาแล้วเฮ้ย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  วังดังชี ขอชูเดชีเจ
ผมไม่เคยเล่นเกมนี้ครับ
หัวเราะกูไอ้สัส โดน ตาย ว้ายไอ้โง่ไอ้เหี้ย ล้อก
แต่มันก็โง่ไปนะ
ู ไอ้เหี้ย
นะเว้ย
หัวเราะก
มันก็โง่ไปกันแหละ
ู ไอ้เลิฟไม่มีของให้คนเลยเอ็ม เฮ้ยเอ็ม ลุง สวัสดีครับ
ถ้ามึงอยู่มึงตอบด้วย
กูอยู่กูอยู่
อ่ามึงยังอยู่
แต่ดูเลือดกูดิ
กูเหลือห้าไอ้อ่ะ
ไอ้ <laughs> ยิงทะลุเฉยเลยอย่างเงี้ยตกใจคิดว่าตายแล้วเมื่อกี้กู
ขอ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 งของทุบหน่อยขอของทุบหน่อย
ช่วยผมด้วย
ข้าวมันไก่ร้านเก่า วันนี้ได้เวลา เจ็บปวดจากครั้งเก่า คุย
ลบลบแล้ว แบบแบบแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ตกใจหมดไอ้เหี้ยนี่
อ๋อนี่
บอกลาความจริงอันเนาะ
อะไรแดงๆอยู่ตรงนั้นอะ
ทำไรอ่ะ
คือผมเป็นฆาตกรเหรอ
คือพี่เห็น คือพี่เห็นหัวเอ็มมันกระเด็นต่อหน้าเตอร์อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผมวิ่งอ่ะเอาของหลบเลยเว้ย แต่พี่เอ็มมันลุกมาพอดีหัวมาโดนของปุ๊บตู้ม
ผมเปิด ไม่ผมรู้สึกว่าผีมันหายไปไหนผมไม่เห็นผีเลย
เงียบไปนะไอ้สัส เงียบหนีไปหนีไปหนีไป หนีไป
โอ้โอ้
ชีหายแล้ว stamina หมดคุณต้อง
ต้องเดี๋ยวรอจุกผีดีกว่า
เงียบไปนะมึงน่ะไอ้เหี้ย เอากูแบ่งได้ให้มึงเนี่ยแบบมึงกิน วิ่งเลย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  อีกคนนึงอ่ะวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ทันแล้ว
กดอะไรวะกดสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หลบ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 
อะไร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 
อะไรอะไร
หลบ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 
อะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร
Banana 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 banana
คิริโตะ เร็วกว่านี้ Star Wars Stream
เอ๊ะวิ่งวนทำไม
ขึ้นกว่ามา
อืม
ทำอะไร
ไอเสียงไม่น็อต
เข็นไป
อะไรครับ
อันนี้แหละเข็นเข็นไปเฮ้ยเฮีย
พันเจ็ดพันเจ็ด
นิวเอ็ม
โอเคครับ
ตองหนี
วิ่งสิวิ่งวิ่ง
สวัสดีจ้าของอนิเมะคิดถึงจังเลย วันนี้เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ อะไรฮิปโปล่ะ เจ้าโตเป็นสตรีมเมอร์แล้ว ก็แล้วแทนก็เป็นสตรีมเมอร์เป็นคูเปอร์ พี่ฟ้ายังไม่นอนอีกเหรอ ปกติเวลาที่จะนอนแล้วนะ
ไม่ใช่ครับผมเป็นเด็กน้อย
เอ๊ะเดี๋ยวนะมีคนอาศัยจังหวัดชุลมุนใครน่ะ แล้วตอบมาสิไม่ใช่เจ้านะเมื่อกี้นะ
no มีทำหน้าเศร้าด้วย
เลย
ท่านผู้เจริญ แล้วแทนมีคนดูบอกว่าขอจุ๊บฝันดีหน่อยค่ะจะให้เจ้าเป็นคนบอกจุ๊บเอง
ได้เลยครับผม
จุ๊บแบบเซ็กซี่
จุ๊บจุ๊บได้ฝันดีนะครับเออ
คงวิ่งหมดนี่แน่เลย
ไทย
เดี๋ยวเลิกแล้วเดี๋ยวไปซื้อให้นะ
ไปเลย
ได้เดี๋ยวที่เราไปซื้อให้นะครับที่รักกับจุ๊บจุ๊บอ่ะ เดี๋ยวเขาไปซื้อให้นะคะเดี๋ยวเลิกแล้วก่อนนะครับ เอ๊ะ ดูอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดูอะไรอ่ะ
สาวไรๆอย่างไรเหรอ
คุยกับผู้สาวในไลฟ์อยู่ ทุกคนไปไหนหมดเออเสียงอะไรข้างในตุ้มตำตุ้มตำ
อ๋อมีคนยิง
โอ้ย
กันไหมน็อต คนยิงกัน
ฮะ
ฮะ สงครามการเมืองเริ่มแล้วระวังน็อตระวัง
เอ่ม อย่ากลัว
เออ พิกเกอร์ก
โอเคไม่เป็นไรแปดร้อยแปดูร้อยแปดร้อย
เอ้พิกเกอร์กู อ้าว
เฮ้ย
เออ
เมื่อกี้คืออะไร อ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
ไม่มียานอะ
เอ้าคุณตองเป็นอะไรตายเป็นลม <laughs> เป็นลมเหรอ
มีคนเป็นลมแดดเลยจ้ะคะ
ใครเนี่ยเอ็ม
บอกแล้วไงคุณตองให้เดินดีๆเนี่ยไว้เที่ยวฟังเดินไม่ดีเอาเอ็มหูบอกแล้วไงว่าอย่าวิ่ง เนี่ยเราวิ่งอ่ะก็เป็นอย่างเงี้ยเราเหรอ
ชอบเปิดเสียงอ่ะ
โอ้ ย เออบอกแล้วไงว่าอย่ากินผลพละพละอ่ะเข้าใจไหมอืมอืม
คนพาราพารา
อืม
ว้าวว้าว อาตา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 
ฮะ ใครใครเป็นอะไรอ่ะใครใครใครเป็นโจ๊กเกอร์อ่ะ อ่ะ
บะ บะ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 
ไม่เห็นไม่เห็นผมไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นจริงนะ